ตัวเองกินจิ้งหรีดหน่อยเร็วกินจิ้งหรีดมะกินจิ้งหรีดสักคำหนึ่งนะอร่อยนะตัวเองกินแล้ว
อืม อืมอืมอ้าวอืมอืมอืมโอ้โหมันหนวดมันแยงตาแยงจมูกกูเนี่ยโอ้ยไม่กินเว้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์หรรษากับวิชาเกินสัตว์โลก ศุกร์นี้ลุยกันเลยนะครับ มานั่งขำขันกันก่อนไปทำงานดีกว่า ล่อหน้าล่อตาชอบจริงเลย Chameleon in Action Movie จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ปามตะปามตะปานาปามตะปามตะปานาปามตะปามตะปานาปาม <laughs> มันเล่นหนังแอคชั่นหรือว่าเล่นโยคะวะเนี่ยโอ้โหข้ามถนนเป็นชาติแล้วยังไม่ถึงสักทีละพี่ลีลาเยอะจัดจริงๆเลยแม่สายขวาว่างตัดเข้าเลนกลางโอ้ โหสู่น้องน้ำอันไกลโพ้น <laughs> เพื่อนๆเคยเห็นปลานักฟุตบอลทีมชาติกันบ้างหรือเปล่าล่ะครับ โอ้นี่ไงโอ้โห เตะเข้าประตูเตะเข้าประตูโอ้โหมีกองเชียร์ด้วย <laughs> โอ้ยมีบอลมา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 อีกมาอีกเร็วจะย้ายเข้าบ้านใหม่เนี่ยก็ต้องดูเพื่อนบ้านกันดีๆด้วยแหละนะครับไม่งั้นก็จะลงเอยแบบเจ้าปลาสองตัวนี่แหละ <laughs> เอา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 โอ้โห กูขุดหลุมสร้างบ้านอยู่เนี่ยมากลบกูทำไมพุย พุยอืมพุยมึงเอากลับไปพุยโอ้ยเพื่อนเราติดอยู่ในโหลแก้วเนี่ยทำไงดีวะเพื่อนทำไงกันดีวะโอ้ยมันจะออกไปไม่ได้แล้วเนี่ยเราต้องติดอยู่นี่จนตายแน่ๆเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ช่วยกันหน่อยดิเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย อืม ความเห็นพี่เต่าว่าไงครับใครบอกว่ากินปลาแล้วฉลาดวะเพื่อนๆว่าแฟชั่นโมเดลใต้น้ำจะหน้าตาเป็นยังไงกันครับแบบนี้อ๋อ เบ้าหน้าดีโหนกแก้มสูงปากอวบอิ่มเจอกำลังดี <laughs> สักจุ๊บไหมตัวเองโอ้ให้ตายเถอะไอ้ไม่วางอาหารบนตัว <laughs> จักรจี้จักรจี้ <laughs> ไก่จักรจี้ผมอะครับจักรจี้มากเลย <laughs> อากาศหนาวแบบนี้รูดซิปดีๆลูกรูดซิปดีๆดิโอ้โหโอ้โหเต็มหัวเลย <laughs> อันไหนมากินอาหารแล้วคุณหารมาเร็วมากินดีๆเอาเอาเอาแตะก็ไม่ได้มันจะจิกกูอีกเอาเอาเอาว้ายสองตัวนี้เกี่ยวอะไรเนี่ยอู้ชอบอร่อยเอาอีกเอาอีกแหละ แม่ค้ามาเลียหัวหนูอะค่ะแม่ เอาลูกลองจับขวดให้นมแกะดูเร็วเร็วสนุกนะลูกดูดูดูอืมอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาเอามาโอ้โห
ให้กูแดกเอง โดนไปกี่คนแล้วกับความน่ารักของเบลูก้าเนี่ยฮะลายนี้ก็อีกลายหนึ่งว้าย คนจำเบ้าเลยค่ะเคยได้ยินไหมครับว่าที่เขาบอกว่าเวลาลิงมันนั่งทำเล็บอยู่เนี่ยอย่าไปกวนมันเนี่ย แม่ขาลิงมันทำอะไรอยู่คะหวัดดีลิงโอ้ยดอกหากินหัวมึงนี่กินล่อหน้าล่อตาเอามันนี่เลยเนี่ยไง อ่ะลูกพี่ไม่ทันตะวันเอาเอาโอ้มาแดกนิ้วกูทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเดินถอยหลังฝึก moonwalk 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 เวอร์ชันหมา แจ็คลัสเซลรู้จักไหม moonwalk เป็นนะเว้ย
โอ้ส้นตีนติดคอไม่ใช่เหรอนะจรวดไถดินสถานฟ้า โอ้โอ้โหถลอกหมดแล้วเนี่ย อ้าวคันอีกแล้วคันอีกแล้วไปต่อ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 โอ้ยมันฉุดๆเลย <laughs> เอาอีก <laughs> ระวังไข่ถลอกด้วยนะลูกพี่
โอ้ยคนจะหลับจะนอนเนี่ยเอามาว่ายน้ำทำไมตอนนี้ว่ากี่โมงกี่ยามอยู่เลยเนี่ยเว้ยถ้าเดินเด็กแนวเคยเห็นกันปะ
ขวากับซ้ายไปพร้อมกันได้เนี่ยโอ้กูเมพที่สุดในซอยนี้แล้วล่ะ <laughs> ถ้าเดินยังกับขี้ติดตูด